เป็นช่วงเวลาครึ่งทางก่อนที่การเมืองจะมีกติกาใหม่ก่อนที่การเมืองจะมีรัฐธรรมนูญใหม่มีการเลือกตั้งมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่หลังการเลือกตั้ง การทำงานของรัฐบาลและคมช.นั้นถูกคาดหวังไว้ สูงมากนะครับไม่ใช่แค่ประคับประคองสถานการณ์เท่านั้นหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเท่านั้นแต่ก็ถูกคาดหวังถึงขนาดว่าคมช.กับรัฐบาลนั้นจำเป็นต้อง วางโครงสร้างพื้นฐานทั้งในแง่เศรษฐกิจสังคมและการเมืองกันใหม่เลยเพื่อให้ช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงเวลาของการเว้นวรรคการเมืองแบบปกตินั้นเป็นช่วงเวลาที่น่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโดยเฉพาะเรื่องการเมือง แต่ว่าความคาดหวังนี้อาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกับสภาพการที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงเวลาหกเดือนนับแต่การยึดอำนาจมานะครับเพราะจะเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพิสูจน์เหตุผลสี่ข้อของการรัฐประหารจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน นั่นคือภารกิจคมช.ส่วนรัฐบาลนั้นก็ถูกวิจารณ์ว่า ทำงานโดยขาดวิสัยทัศน์ขาดการวางเป้าหมายและดูเหมือนว่าจะยังไม่เข้าใจภารกิจของรัฐบาลในช่วงเปลี่ยนผ่านอย่างแท้จริงนี่เป็นคำวิจารณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคมช.กับรัฐบาล มีข้อจำกัดอะไร ถึงทำให้เกิดสภาพการการบริหารอำนาจในช่วงนี้แล้วข้อจำกัดนั้น จะเป็นข้อแก้ตัวได้หรือไม่ แล้วถ้าสภาพการอย่างนี้ยังปล่อยไปจนถึงการเลือกตั้ง จะเป็นอันตรายแค่ไหนกับสังคมไทย แล้วต้นทุนต่างๆที่เราต้องเสียไปจากการรัฐประหารสิบเก้ากันยาเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนที่เสียไปแล้วสูญเปล่าหรือเปล่าวันนี้แขกรับเชิญสองท่านที่จะมาร่วมตรวจข้อสอบคมช.กับรัฐบาลนะครับท่านแรก เป็นอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับรองศาสตราจารย์ดรโกวิทวงศ์สุรวัฒน์ครับสวัสดีครับอาจารย์โกวิทครับ
สวัสดีครับ
และอีกท่านนะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาอดีตประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภาอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันครับสวัสดีครับอาจารย์ไกรศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะกลับมาถามทั้งสองท่านตรวจข้อสอบคมช.กับรัฐบาลกันหน่อยนะครับสักครู่หนึ่งครับ
เมื่อใดที่ความมุ่งมั่นของคุณเริ่มเดินทาง เราจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อีกก้าวแห่งการเติบโตที่พร้อมด้วยความสามารถประสบการณ์ จริยธรรมและศีลธรรม